นี่ครับรถไฟฟ้า3สาย3สถานีครับมาอยู่ด้วยกัน นี่ฮะ ที่ข้ามนี่คือหัวลำโพง
ที่แล่น
อรัญญประเทศ
ที่วิ่งอยู่ข้างล่างนี่
ใช่ ด้านบนจะเป็นแอร์พอร์ตเรลลิง ส่วนขวามือครับจะเป็น
บ่ได้ แต่ ดอกไม้ยังบ่ โอ๊ยโอ๊ย ใจมันเป็นของแกงมันได้คนละคนไป ซื้อบ่ได้กินแกงไตปลาหลายหลาก <coughs> ซื้อ โอ้ยมันโดนข้าขึ้นไปดูว่าสูง
ถ่ายคลิปได้ปะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> โอ้ยบ่ได้เว้าโดน
โอ้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับอัมพร สว่างแดนดินครับพี่น้อง วันนี้พาท่านผู้ชมมาชม รถไฟฟ้าสองสายครับเชื่อมกันครับสายสีส้ม กับสายสีเหลืองครับ สายสีเหลืองลาดพร้าวสำโรงครับ ตรงนี้จะเป็นสถานีใต้ดินแยกลำสาลีครับ รถไฟฟ้าสายสีส้ม ศูนย์วัฒนธรรมมินบุรีครับพี่น้อง ข้างบนผมจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสีเหลืองครับ
ดูถนนซะก่อนวุ่นวายมาก
เลี้ยวไปเลี้ยวมาครับพี่น้อง สายสีเหลืองครับเริ่มจากลาดพร้าวครับมุ่งหน้าสู่สำโรงครับพี่น้อง ตอนนี้สถานีใต้ดินครับอยู่แยกลำสาลีครับ เชื่อมกันครับอยู่ตรงนี้นะครับ
ลำสาลีก็รามคำแหง150 56
สถานีลำสาลีครับ ไปพี่น้องเบื้องสายสีเหลืองกันมาเนี่ย ด้านบนผมจะเป็น สถานีสีเหลืองครับสถานีแยกลำสาลีเห็นไหมครับพี่น้อง ข้างบนจะเป็นโมโนเรล รถไฟฟ้าแบบเบาพี่น้องเห็นปะ สร้างสูงนะครับคุณ
เห็นแต่ไต่มัน
ปี65ได้ใส่หรือมั้งครับเห็นเป็นว่า ครับ โครงสร้างงานได้หลายเติบแล้วพี่น้อง โครงสร้างทำได้เยอะแล้วครับผม
อยู่กรุงเทพจะได้ใส่อีหลีเด้อ
ได้ใช้ปี65ก็ได้ใช้แล้วเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ถนนศรีนครินทร์ครับมุ่งหน้า ขาออกครับ <coughs> นู่นแหละครับพัฒนาการ อ่อนนุชอุดมสุขนู่นแหละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ถนนศรีนครินทร์ครับท่านผู้ชม ช
ชมอยู่ใส่
มบรรยากาศข้างบนเนี่ย
อ๋อ
นี่ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะท่านผู้ชม <coughs> สร้างสูงจังเลย นั่งรถไปก็ชมคอนโดครับด้านข้างไปเรื่อยครับท่านผู้ชม
บ่ได้มาดู
นานแล้วไม่ได้มาครับ การก่อสร้างมาตั้งแต่ ตอนไหนตอนที่เขาลงเข็มนู่นมั้งท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ทางวิ่งครับงานโยธา ด้านบนก็จะเป็น ต่างระดับกรุงเทพกรีฑาท่านผู้ชม เตียนสะพานข้ามครับ วันนี้มาเป็นโล่งจังเนี่ย
วันหยุด
ทีมาวิ่ง เอกสาร ด้านบนจะเป็นสถานีกรุงเทพกรีฑาครับท่านผู้ชม สถานีกรุงเทพกรีฑาอยู่ ในแนวถนนศรีนครินทร์นะท่านผู้ชม ดูครับบรรยากาศ ขอบคุณครับทุกการติดตามครับอัมพรสว่างแดนดิน จะมีอีกไฮไลท์ท่านผู้ชมด้านหน้า สถานีด้านหน้า สถานี พัฒนาการท่านผู้ชม จะเห็นความคืบหน้าการก่อสร้าง ทางรถไฟที่ใกล้ชิด กับรถยนต์มาก คือมันต่ำหลายนะพี่น้อง สร้างต่ำหลายครับ ตอนนี้ยังอยู่สูงครับเพราะว่า เพิ่นจะต้องสร้างคำมอเตอร์เวย์ครับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับท่านผู้ชมลาดพร้าวสำโรง ปี65น่าจะได้ใช้นะท่านผู้ชม
ปีนี้ดิสิท่านได้ใส่
เฮ้ยปลายปี65ปลายปี65เพราะว่าก็เหลือแต่ ทางวิ่งฮะ โมโนเรลสร้างเร็วฮะ แต่ว่าใต้ดินนี้สร้างช้า ส่วนด้านบนผมเห็นไหม ข้างบน นี่แหละครับจุดเริ่มต้นของมอเตอร์เวย์สาย7อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม กรุงเทพชลบุรีสายใหม่ครับ หรือมอเตอร์เวย์สาย7ดูท่านผู้ชมด้านหน้าเห็นไหมครับ จากสูงๆนะท่านผู้ชม เห็นไหม
เออ
ไม่เห็นไหม
เห็น
เขาจะสร้างต่ำลงมาเรื่อยๆท่านผู้ชม
ต่ำ ทำไมต้องต่ำลง
ก็ด้านบนก็เป็นของแอร์พอร์ตลิงก์ไง เห็นไหมครับท่านผู้ชม ด้านขวามือผม ทางวิ่งจะต่ำมากครับ โอ้ถ้าสร้างเสร็จนี้ ด้านบนจะเป็น รถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรียวลิงก์ฮะ สุวรรณภูมิพญาไทครับ รถไฟสามสายมาเจอกันสามสายมาเจอกันตรงนี้ผมว่าโอ้โหมันจะสวยมากท่านผู้ชม ด้านบนสุวรรณภูมิพญาไท ด้านขวามือ ลาดพร้าวสำโรงฮะสายสีเหลือง และตอนที่เรากำลังจะข้ามนี่คือ หัวลำโพงอรัญญประเทศครับท่านผู้ชม นี่ครับรถไฟฟ้าสามสายสามสถานีครับมาอยู่ด้วยกัน นี่ฮะ ที่ข้ามนี่คือหัวลำโพง
ที่แลน
อรัญญประเทศ
ที่วิ่งอยู่ข้างล่างนี่
ใช่ ด้านบนจะเป็นแอร์พอร์ตเรลลิง ส่วนขวามือครับจะเป็น โมโนเรลฮะ รถไฟฟ้ารางเดี่ยวครับโมโนเรลสายสีชมพูครับ ด้านหน้าผมสถานีพัฒนาการครับท่านผู้ชม <coughs> สถานีพัฒนาการ ความคืบหน้านี่ก็
ว่าทำไมเยอะ
เยอะแล้วนะท่านผู้ชม สร้างอยู่ตรงสี่แยกพัฒนาการพอดีครับ หรือเขาเรียกกันว่าสี่แยกสีพัด สี่แยกสีพัด นะครับตามอัมพรกันต่อ นี่นะครับสี่แยกพัฒนาการครับ พาท่านผู้ชมชม 3-4 สถานีครับ ขอบคุณนะครับทุกการติดตาม อัมพร สว่างแดนดินครับคืบหน้าการก่อสร้างครับรถไฟฟ้าสามสายเข้ามาเชื่อมกันตรงแยกพัฒนาการครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ